สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีกับเราช่องน้องสุพจน์ค่ะ วันนี้อาบน้ำแต่เช้านะคะ จะไป ร่วมแสดงความยินดีกับ น้องนำโชคค่ะ วันนี้น้องครอบครัวน้องนำโชคได้ขึ้นบ้านใหม่นะคะ วันนี้ ฤกษ์งามยามดีของบ้านน้องนำโชคนะคะ วันนี้จะขึ้นบ้านใหม่แล้ว น้องสุพจน์ก็จะไปแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้อาบน้ำเตรียมตัวจะไปหาน้องนำโชคแล้วนะคะ กับพี่ควานนะคะ วันนี้น้องนำโชค ครอบครัวน้องนำโชคมีบ้านอยู่แล้ว น้องสุพจน์ก็จะไปแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้ อาบน้ำให้หล่อๆก่อนนะคะ จะห่วงกินมากค่ะ ยังไม่ยอม นอน สักครู่เราก็จะไปเจอกันที่บ้านน้องนำโชคนะคะ วันนี้อาบน้ำก่อน ตอนนี้อาบน้ำให้น้องก่อนนะคะ ตอนนี้ น้องจะได้หล่อๆไปแสดงความยินดีกับ น้องนำโชค ครอบครัวน้องนำโชคค่ะวันนี้ ได้ฤกษ์งามยามดีขึ้นบ้านใหม่แล้วน้องนำโชค อ้าวขัดเข้าไป คนดิ้นก็ดิ้นคนขัดก็ขัดนะคะวันนี้ อ้าวอ้าว นิ่งๆหน่อย สานิโมงเอง
เนี่ยน้องอาจารย์เอากี่ละ อาจารย์เอา
เอาแล้วไม่ว่าหรอกกู
โอ้น้องเราลงมาลงสักแล้ว ให้ชื่อมิ่นตัวดีนะ เราลงตั้งมิ่นมาแล้ว
นอนให้ขัดเลยค่ะตอนนี้นอนให้ขัดเลย เอา จะมือมาไป เอาน้องไอพี่ทรัพย์มงคลก็เดินผ่านมาหาน้องสุพจน์นะจะไปแสดงความยินดีกับ น้องนำโชคเหมือนกันใช่ไหมคะ จะไปแสดงความยินดีกับน้องนำโชคค่ะ วันนี้เขาได้บ้านใหม่แล้ว
อันนี้ได้เมื่อไหร่ครับนี่
อ๋อจะขึ้นเสาวันพฤหัสหน้านี่ค่ะ
เดี๋ยวมาช่วยครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ อาเร็วอาบน้ำไรนานแท้
ไปหมดแล้ว
พี่เขาไปหมดแล้ว เดี๋ยวไม่ได้กินของดีนะ
มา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 ลุกมา ลุก
เอาเลยจะได้ทันพี่พายทรัพย์มงคล
มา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 
อีกสักครู่จะไปเจอกันที่บ้านไอ้น้องนำโชคนะคะค่ะ โอ้วันนี้น้องน้ำฝนก็มานะคะ อาบน้ำกับพี่สุพจน์นะคะ วันนี้จะไปแสดงความยินดีกับ อาอึงอ่างน้อย ครอบครัวน้องนำโชคนะคะ วันนี้ขึ้นบ้านใหม่นะคะ โอ้วันนี้ ไปหลายเชือกเลย ไปแสดงความยินดีกับ อึงอ่างน้อยนำโชคนะคะ วันนี้ได้เรื่องงามยามดีขึ้นบ้านใหม่แล้วนะคะ จะมือมาฮักละ โอ้น้องน้ำฝนสุดสวย วันนี้มาถึงบ้านพี่สุพจน์เลย อ้าวอ้าวทักทายทักทายค่ะโอ้รักกันรักกันค่ะ วันนี้จะไปหาอึ่งอ่างน้อยน้องน้ำโชคนะคะ วันนี้ไปแสดงความยินดีกับ น้องนำโชค วันนี้ได้บ้านใหม่เลิกงามยามดีขึ้นบ้านใหม่นะคะ โอ้อาบน้ำสวยๆด้วยสุดสวยของเราอันนี้กับสุพจน์สุดหล่อของเรานะคะ โอ้วันนี้ ไปด้วยกันนะคะ วันนี้
เอา มาน้องด้วย
อาบน้ำสวยๆนะคะ วันนี้โยเย็นชื่นใจ น้องน้ำฝนของเราสวยมากค่ะ
ไปที่ อา
อ่า <laughs>
ประกันมาได้เนาะ
เดินทางนะคะ เดินทางไปบ้านน้องอึ่งอ่างน้องนำโชคนะคะอึ่งอ่างน้อยเดินทางค่ะ สักครู่จะไปเจอกันที่บ้านน้องนำโชคนะคะ สาวจุบเจงวันนี้แต่งตัวสวยเลย โอ้เหมือนเจ้าสาวเลยวันนี้ ออกงานแรกบอก จุบแจง โอ้สวยจริงๆ สวย เป็นอะไรคะ โอ้ วันนี้จุ๊บแจงสวยเลย โอ้โหกินอันนั้นซอกไปละไหว หอเน่บนนำโชค โอ้ ผู้บ่าวนำโชค วันนี้มีควานน้อยขึ้นด้วยนะคะ วันนี้โอ้ วันนี้แต่งตัวหล่อเลยจะขึ้นบ้านใหม่ น้องจุ๊บแจงมาแสดงความยินดีกับน้องน้ำโชค วันนี้แต่งตัวสวยมากค่ะ สวยมากค่ะ วันนี้สวยมากน้องจุ๊บแจง